สวัสดีครับ โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ Enjoy Channel นะครับ วันนี้แทนจะทำเกม Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าพลังงานอื่นเนี่ยอยากสื่อสารอะไรกับท่านหรือเปล่านะครับ โดยแทนมีหน้าปกไพ่ให้ท่านเลือกเนี่ยทั้งหมด 4 ภาพ ขออนุญาตเรียกรูปภาพก่อน one two three อ่ะครับ โดยแทนมีหน้าปกไพ่ให้ท่านเลือกทั้งหมด 4 ภาพนะครับ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 แล้วก็ภาพที่ 4 นะครับ ให้ท่านใช้ความรู้สึกเลือก แล้วเราจะมาดูความหมายพร้อมกับเปิดไพ่กันครับ โอเค ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเลือกภาพนะครับ วิธีเล่นก็คือให้ท่านเนี่ยเข้าไปดูกระบวนการวาดตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจะสามารถทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจรูปภาพมากขึ้นนะครับ อย่างที่2นะครับ ตอนนี้แทนเปิดโอกาสให้ทุกๆท่านเนี่ย ที่สนใจจะเช็คดวงชะตาเนาะ ก็แอดเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้มี LINE Official แล้วเนาะ <laughs> นะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะเริ่มกันที่กองที่1เลยนะครับ สวัสดีครับ ท่านที่เลือกกลุ่มที่1กองที่1นะอ่ะโอเคนะครับ จะบอกว่าถ้าท่านเลือกรูปนี้นะ ใช้คำพูดนี้ได้เลยใช่ไหมว่าแรงมาก กลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีพลังงานที่ ค่อนข้างที่จะไม่ปรับตัว เข้ากับหาใครไม่ใช่ปรับตัวเข้าหาสิคือปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ยากนะครับแล้วก็มีพลังจิตแล้วก็เซนส์ที่ควบแน่นแล้วก็รุนแรงมากตอนที่แทนวาดตามฐานดวงชะตาของท่านนี้นะก็คือทุกๆท่านเหมือนกันถ้าเลือกรูปลักษณะประมาณนี้นั่นแสดงว่าจิตของท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะตอนนี้ คือมีความมั่นคงแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองชัดเจนมากนะครับแล้วก็ปรับตัวเองเนี่ยได้ยากเพราะว่าจิตข้างในเนี่ยค่อนข้างแข็งแล้วก็ไม่เกรงกลัวอะไรนะครับจึงทำให้ท่านเนี่ยมักจะทำงานกับคนอื่นได้ยาก เหตุผลที่ท่านเนี่ยเวลาไปทำงานหรือสมัครงานที่ใดเนี่ยก็จะทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกแบบทำไปไม่ถึงเดือนหรือไม่ก็ประมาณอย่างมากนะ1ปีนะครับก็จะต้องเปลี่ยนงาน ตัวท่านมีอิสระนะครับกลุ่มนี้ตัวท่านมีอิสระแล้วก็มีความเป็นเสรีภาพในตัวเองหากสิ่งที่ท่านจะทำได้ก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้นหรือเป็นระดับหัวหน้านะครับที่เห็นโครงสร้างแผนผังได้อย่างชัดเจนถ้าพูดถึงเรื่องเซนส์ไม่ต้องสืบจ้ะกลุ่มนี้เซนส์แรงมากนะครับโอเคขออนุญาตเสกไพ่แป๊บหนึ่ง one two three มาแล้วนะครับทีนี้ มาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ว่ามีพลังงานอะไร จะมาแบบตอนนี้เนาะ จะมาตอนนี้พูดผิดพูดถูกอีกละแฮปสตินะจ๊ะอยู่ มีใครอยากติดต่อสื่อสารกับท่านบ้างมาดูสิ หรือว่าเสกให้เสร็จทันที one two three อ่ะมาแล้วครับมาแล้วนะ นี่นะจะบอกว่า ถ้าจะบอกว่าแรงแรงมากใช้คำว่าแรงตลอดอย่าเพิ่งรำคาญแทนนะจะบอกว่าแรงมากดูไพ่นะครับใบแรกเลยก็คือ Six of Cups เอ้ย <laughs> พูดผิดพูด Six of Pentacles ไพ่ The Death มาอีกไพ่10ถ้วยมาอีกไพ่ The Star ไพ่7 7เหรียญ <laughs> Wheel of Fortune Ace of Swords Judgment แล้วก็Seven of Wands เนี่ย คือไพ่ของเจ้ากรรมนายเวรนะจ๊ะ คนที่อยากจะติดต่อสื่อสารแล้วก็บอกท่านว่าเธอทำบุญให้ฉันหน่อยได้ไหมเนี่ยมีไพ่ The Death มาด้วยฉันอยากจะไปเกิดแล้วฉันอยากจะเปลี่ยนดวงชะตาของฉันแล้วเว้ยเธอทำบุญให้ฉันได้ไหมได้ป่ะ แค่ทำบุญให้เนี่ยไพ่ The Star มาแล้วฉันรอเธอมานานแล้วนะ โอเคไหมไพ่แรงอยู่นะ ฉะนั้นสิ่งที่เขาขอเนี่ยคนที่อยากจะสื่อสารกับท่านเนี่ยไม่รู้ละไม่รู้จะวิธีใดก็ตามนะครับตอนนี้ก็คือ กลุ่มเนี้ยก็คือทำบุญให้บ้างก็ได้นะครับตามความเชื่อตามศาสนาตามกำลัง แล้วก็ตามความศรัทธาของเรานะครับ จะในรูปแบบใดก็ได้แต่ขอให้รำลึกถึง ผู้มีพระคุณของเราเนาะก็คือท่านเจ้ากรรมนายเวร <laughs> ทำไมต้องใช้คำว่าผู้มีพระคุณเพราะว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ทุกๆประตูทุกๆเกตทุกๆความล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรของเรานี่แหละนะครับเพื่อให้เราได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นนะครับฉะนั้นนะครับข้อความที่ท่านได้รับนี้ก็ไปทำบุญนะจะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยดีขึ้นสะอาดขึ้นสว่างขึ้นแล้วก็มีความสุขขึ้นแล้วหลังจากนี้เนี่ย ท่านเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็จะไม่มารบกวนท่านเป็นระยะระยะแต่เขาบอกไปก่อนนะครับว่าจะยังไม่ปล่อยไม่วางแต่ก็จะทำให้ดีขึ้น ประมาณนี้นะครับนี่เป็นข้อความที่พลังงานในกลุ่มลักษณะแบบนี้เนี่ยรอคอยท่านอยู่นะครับ <laughs> โอเควันนี้จะพูดแบบกระชับก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริงความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านที่เลือกกลุ่มที่2กองที่2นะครับถ้าเลือกรูปนี้นะ จะบอกว่าท่านเป็นมนุษย์ศิลปินโดยแท้จริง <laughs> ชอบความสวยความงามแล้วก็รักความสะอาดสะอ้านแล้วก็มีความลึกลับซับซ้อนอยู่ในตัวเอง เป็นจริตฝั่งของผู้หญิง ที่มีความเข้าใจยากแล้วก็มีความลึกซึ้งมีเซนส์ที่รุนแรงแล้วก็ เข้าอกเข้าใจผู้คนได้มากแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นแล้วก็ชอบความสวยความงาม จะไม่พูดเยอะเนาะน่าจะรู้กันถ้ากลุ่มนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ <laughs> วันนี้นะเราจะมาดูกัน ว่าจะมีพลังงานในรูปแบบใดนะครับที่อยากจะติดต่อสื่อสารกับท่าน ขออนุญาตเสกไพ่ก่อน one two three มาแล้วนะครับมาเคลียร์ energy ก่อนขออนุญาตเคลียร์ energy ไพ่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการ แจกไพ่ <laughs> one two three มาแล้ว ว้าว กลุ่มนี้บอกได้เลยว่า อะไรกำลังจิตวิญญาณหรือว่าพลังงานในรูปแบบกัน อะไรกำลังเรียกหาคุณ เฮ้ย เห็นไหม ก็จะมีเงิน เงิน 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 ความสุข ตัวตน ตัวเอง <coughs> ประมาณนี้เลย แล้วใบสุดท้ายสรุปก็คือความสำเร็จ เหมือนกับว่า energy ตัวคุณ หรือว่าพลังงานของคุณเนี่ย อยากจะประสบความสำเร็จมาก แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วย นี่กลุ่มนี้คือ กลุ่มก้อนพลังงานนะครับ เราก็บอกได้เลยว่าดีมาก จะได้เงิน จะได้เงิน พูดไปเลยว่าจะได้เงิน เพราะว่า10เหรียญมาแล้วจ้า 10เหรียญมาแล้วนะ แล้วก็ขึ้นต้นมาก็คือฉันจะได้เงินเว้ย ในช่วงที่ท่านได้ยินข้อความนี้กลุ่มนี้นะ อย่าบอกใคร อย่าเพิ่งกระซิบบอกใครนะ เดี๋ยวเขาจะรู้กัน <laughs> แล้วก็จะมาเลือกกลุ่มเราไง <laughs> นะ พูดเลยว่าดีมาก นี่ energy ดี ต่อ แล้วท่านจะได้มีเวลาศึกษาค้นคว้าในเรื่องที่ท่านชอบ แล้วก็ท่านรัก นะครับ สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่า จำกัดไว้ในเป้าหมายที่ท่านต้องการ ไม่รู้ว่าท่านจะตั้งเป้าหมายไว้ที่เท่าใด กี่ปี กี่เดือน อยู่ที่ตัวท่านนะครับ ข้อความอยู่บนหัวท่านเนี่ย ท่านคิดว่าอย่างไรจะได้อย่างนั้นนะครับ เพราะไพ่เดอะซันมาแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ เลิศอ่ะ <laughs> ก็สำหรับกลุ่มที่2กองที่2ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง แล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านที่เลือกกลุ่มที่3กองที่3นะครับ ถ้าท่านเลือกรูปนี้เนี่ย โดยท่านเจ้าของรูปภาพนี้นะครับ ก็คือว่าพลังงานที่อยู่ภายในเนี่ยเหมือนกับอยากจะสื่อสารกับท่านทุกๆท่านที่เข้ามาดูแล้วก็เลือกกลุ่มนี้เนี่ยก็คือว่าให้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็ชำนาญมีความสุขนะครับเป็น energy นี่เลย เป็น energy ที่ให้กลับมาบริสุทธิ์สะอาดในสิ่งที่ตัวเองเป็นตัวเองมี นะครับ มาขัดเกลาเขาให้ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ โอเค ทีนี้นะครับ เราจะมาดูความหมายของไพ่ว่าจะมี energy ในรูปแบบใดนะครับ อยากจะสื่อสารกับท่านเนาะ โอเค ขออนุญาตเสกไพ่ก่อนนะครับ one two three อ่ะ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ energy ไพ่ก่อนมาดูว่าไพ่เนี่ยอยากจะบอกอะไร อึบ แล้วก็ เพื่อเป็นการลดขั้นตอนเนาะเดี๋ยวขออนุญาต เสกให้เขาออกมาเลย one two three มาแล้วครับ สถานการณ์ของท่านณปัจจุบันเนี่ยเครียดมากแล้วก็รู้สึกว่าต้องการหาทางออกแล้วรู้สึกว่าไม่กล้าเหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตของท่านนะครับนี่คือตัวท่านในปัจจุบันแล้วก็มี10ดาบมาด้วยมี2ดาบรู้สึกลังเลแล้วก็สงสัยจนทิ้งความสามารถของตัวเองไป ตัวท่านเป็นผู้ที่เป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยนี่ King of Cup คือเป็นผู้ที่เคยมีความสุขมากนะครับเป็นตัวพ่อของทางด้านศิลปะศิลปินความบันเทิงความสุขความสนุกสนานนะครับมันเลยทำให้ท่านเนี่ยตรงนี้เนาะข้อความนี้จิตวิญญาณกลุ่มนี้ คนที่เหมือนพลังงานกลุ่มไหนก็คือจิตวิญญาณภายในลึกๆนะครับก่อนนะครับให้ท่านเนี่ยกลับมาเหมือนกับขัดเกลากลับมาเห็นอดีตว่าตัวเองเคยดีอะไรเคยมีความสุขกับอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนนะครับแล้วก็สิ่งนี้ครูบาอาจารย์สายแห่งความบันเทิงความสนุกสนานเนี่ยก็ออกมาเหมือนกันเนาะฉะนั้นสภาวะณปัจจุบันที่ท่านเกรงกลัวเนี่ยก็คือฝั่งนี้นะไพ่ The Devil ความไม่มั่นคงความขุ่นมัวในจิตใจไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านการงานหรือทางด้านการเงินนะครับ โอเคพลังงานที่อยากจะสื่อสารกับท่านก็คือข้อความของคุณในอดีตจุดเริ่มต้นของคุณว่าคุณเคยมีความสุขมากเพียงใดคุณเคยเก่งในเรื่องอะไรแล้วคุณเคยล้มเหลวในเรื่องอะไรมาแล้วแล้วก็อย่าให้อดีตเนี่ยมีอิทธิพลกับท่านมากนะครับไพ่ Justice แบบสุดท้ายเนี่ยบอกกับท่านว่ากฎแห่งกรรมจริงๆแล้วก็คือให้อยู่กับปัจจุบันนะครับนี่ตรงกลางเลยเนาะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ให้ย้อนดูดีๆว่าเราเก่งในเรื่องอะไรมีความสุขกับเรื่องอะไร เวลานั้นมันสั้นนะครับพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ทุกวันมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นจงอย่าลืมพลังงานตัวเล็กๆที่อยู่ภายในของเรานะครับกลับมาขัดเกลาจิตวิญญาณของเราให้ดีขึ้นสะอาดขึ้นงดงามขึ้นแล้วเป็นเราใน ที่เราเนี่ยเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับกลุ่มที่3ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านที่เลือกกลุ่มที่4กองที่4นะครับว้าว ถ้ากลุ่มนี้นะครับเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ จากภายในสู่ภายนอก นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีความลึกลับภายในเซนส์แรงไหมแรงเป็นคนที่มี2บุคลิก แต่สังเกตเห็นกระบวนการวาดเนี่ยก็มีแค่2โทนเท่านั้นเนาะรู้สึกก็จะเป็นสีทองกับสีเงินนะครับ ตัวตนที่เห็นอยู่ภายนอกเนี่ยจริงๆไม่ได้ซับซ้อนนะครับแต่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ประมาณนั้นเลยแล้วก็เวลาพูดสื่อสารอะไรเนี่ยจะมีเสน่ห์ มากๆเลยนะทำให้ผู้คนเนี่ยหลงรัก นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีพลังงานที่ดีพลังงานที่บริสุทธิ์แล้วก็สะอาดนะครับ ตอนที่วาดรูปนี้เนี่ยยังไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมาก แล้วก็รู้สึกเหมือนกับกำลังจะพัฒนา ขัดเกลาจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ยให้สะอาดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ตัวท่านที่เลือกกลุ่มนี้ก็เหมือนกันจิตของท่านอยู่ในโหมดของผู้ที่เจริญปัญญาหรือเป็นผู้ที่มีครูบาอาจารย์ที่ดีนะครับ ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเสกไพ่ก่อน one two three อ่ะมาแล้วนะครับทีนี้ จะขอเคลียร์ energy ไพ่ก่อน คลิปจะขออนุญาตตัดทอนให้มันสั้นลงโดย ตัดกระบวนการวางไพ่ออกนะครับ โอเค โอเค มา one two three มาแล้วนะครับโอเคพลังงานที่อยากจะสื่อสารกับท่านเนี่ย พลังงานแห่งความเป็นจริงหรือพลังงานแห่งจักรวาลเพราะไอเดอะมูนขึ้นมาก่อน ต้องเข้าใจความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่คงที่นะครับแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงหมุนโฟลว์อยู่ตลอดเวลา อีกพลังงานกลุ่มหนึ่งก็คือพลังงาน อันเก่าแก่ของท่านหรือครูบาอาจารย์หรือท่านเจ้าที่นะครับกลุ่มนี้จะ concern เกี่ยวกับตัวท่านนะครับ เดี๋ยวแทนจะแยก part ก่อนดีกว่า part แรกเนี่ยพลังงานธรรมชาตินะครับที่มันหมุนรอบอยู่ตัวท่านรอบตัวท่านนะครับเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้มันไม่มั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยจะดีจะสุขจะทุกข์หรืออะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะ ต่อมาพลังงานในกลุ่มแบบที่2ก็คือพลังงานของครูบาอาจารย์นะครับ บอกว่า ถ้าท่านอยู่ในสภาวะที่ยังไม่โอเคก็คือตอนนี้ท่านมีตัวตนและท่านคอยดูแลแล้วก็คอยช่วยเหลือท่านอยู่นะนี่คอยขัดเกลาท่าน รักแล้วก็ปรารถนาดีอยู่เป็นดังมิตรไมตรีที่แท้จริงอยู่เป็นดังผู้ที่คอยปกป้องแล้วก็คุ้มครองนะครับ ต่อมานะครับเป็นพลังงานที่สำหรับผู้ที่เป็นผู้ปกครองนะครับคิดถึงแล้วก็อยากจะคุยอยากจะสัมผัสด้วยนะครับอยากให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญใจนะครับต่อมาพลังงานแห่งคนที่เป็นที่รักหากท่าน ยังไม่ได้มีคนรักอยู่ก็จะได้เจอคนรักหากท่านมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยก็คืออาจจะเข้าไปพูดคุยเอาไปอ้อนไปบอกรักกันสักนิดหนึ่งนะครับ <laughs> เป็นพลังงานที่แบบว่าน่ารักน่ารักนะครับ Energy กลุ่มนี้คือดีมากๆ เป็นพลังงานที่รู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับ ต่อมาอันนี้ก็คือ part อดีตหรือ part ที่เป็นพลังงานที่อยากจะสื่อสารกับท่านเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรบ้าง พลังงานของอดีตชาติบ้าง ลึกไป เอาเฉพาะชาติปัจจุบันก็พอ เอาเป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะครับ ทำบุญให้หน่อย เพราะเขาอยากจะไป อยากจะเป็นอิสระแล้ว นะทำบุญในรูปแบบใดก็ได้นะครับ ตามความเชื่อตามศาสนาของท่านได้เลย กลุ่มนี้นี่พูดยาวแล้วนะเนี่ยวันนี้ ฉะนั้นทางข้อความทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ย มันเป็นข้อความหรือว่าพลังงานที่สื่อเข้ามาสู่จิตวิญญาณไพ่แล้วให้ท่านเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็รำลึกถึงเนาะส่วนในเรื่องของพลังงานที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยทำบุญให้เขาเนี่ยได้หลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการนี้ แล้วทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นจะส่งเสริมให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสุข เป็นผู้ที่เป็นมิตรที่ดี เป็นผู้ที่สามารถพัฒนาเจริญปัญญาได้ จริงๆตัวท่านอยู่กลุ่มนี้กลุ่มของเจริญปัญญาอยู่แล้ว คิดสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จมีความชัดเจน แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนนะครับ ฉะนั้นสภาวะที่มันไม่คง ไม่มั่นคง ไม่เสถียรนั้นมันคือความจริง ขอให้เข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับกลุ่มที่ 4 กองที่ 4 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง แล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ